มีเงิน สี่สิบสี่ บาท ซื้ออะไรช้อปปี้ได้บ้าง ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับเข้าไปที่แอป Shopee ครับ กดไปที่โค้ดส่งฟรีแล้วเข้าไปเก็บโค้ดได้เลย ต่อไปนะครับเลือกสินค้าแล้วกดเลือกโค้ดส่วนลดนะครับ ต่อไปนะครับกดโค้ดส่งฟรีแล้วกดตกลงได้เลย แอปสุดท้ายนะครับก็กดชำระเงินนะครับ แค่นี้ครับง่ายๆเลยก็รอของได้เลยแท้แล้วของที่เราสั่งครับก็มาถึงเรียบร้อยเราจะมาแกะกล่องดูนะครับว่าเราสั่งอะไรไปนะครับ ทั้งหมด สี่สิบสี่ บาทครับเราจะได้อะไรบ้างมาเราดูเลย ก็อันแรกครับก็จะเป็น glitter แต่งหน้านะครับ เป็นอันละ ยี่สิบ บาทนะครับ อันต่อไปนะครับก็จะเป็นถุงเท้านะครับคู่นี้คู่ละ ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับก็จะเป็นกระดาษนะครับอันละสี่บาททั้งหมดนี้ รวมเป็น สี่สิบสี่ บาทนะครับนี่น่ารักมากๆเลย และตอนนี้ครับทาง Shopee มีส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาท ยังสามารถเลือกชำระเงินปลายทางได้อีกด้วย แล้วตอนนี้ครับเขามีโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาทมาแจก สี่ รางวัล เพียงคอมเมนต์ตามนี้แล้วติดแฮชแท็กนะครับ รีบคอมเมนต์กันเยอะๆนะ อยากแจกมากๆเลย แคมเปญ สี่จุดสี่ Mega Shopping Day มีจนถึงวันที่ สี่ เมษายน หกสี่ นะครับ